สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake คลิปนี้นะครับก็จะชวนทุกคนมาทำขนมปังหน้ามันม่วงนะครับ ก็เอาตัวโดเนี่ยไปคลุกกับมันม่วงเล็กน้อยก่อนเข้าอบนะครับ สีอาจจะดูแปลกๆนะครับ ก่อนจะไปทำฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวเรามาเตรียมไส้มันม่วงก่อนนะครับ ก็จะมีมันม่วงนะครับ มีน้ำตาล เนยจืด แล้วก็นมผงนะครับ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นของนมนะครับ ก็ตัดนมผงออกไปได้เลยนะครับ ก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ลงไปในโถผสมเลย ก็วันนี้ส่วนผสมนะครับ ค่อนข้างเยอะผมก็เลยขอใช้เครื่องนะครับ ใช้เครื่องทุ่นแรง โอเค เราไปดูที่เครื่องกันครับอ่าพอใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปนะครับ ก็เปิดเครื่องอ่าถ้าเราใช้เราทำตอนที่ตัวมันม่วงยังร้อนๆเนี่ย ส่วนผสมจะเข้ากันค่อนข้างง่ายนะครับ พอส่วนผสมเข้ากัน ผมก็จะปรับสปีดนะครับ ตีให้ส่วนผสมเนียนยิ่งขึ้น โอเค พอสังเกตเห็นว่าส่วนผสมนะครับ เนียนดีแล้วนะครับ ก็ตักพักไว้ในภาชนะ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อเขาเย็นสนิทแล้วนะครับ ถ้าเกิดเขาร้อนเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เวลาที่เราไปห่อไส้โดเราอาจจะขึ้นเร็วนะครับ แล้วก็จะห่อค่อนข้างยากนะ โอเคนะครับ ได้แบบนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้เขาเย็นก่อน แล้วก็จะแรปแช่ตู้เย็นเอาไว้ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูส่วนผสมของตัวโดนะครับ ก็จะมีแป้งขนมปัง น้ำตาล นมผง เนยจืด เกลือ ยีสต์นะครับ แล้วก็นมนะครับ นมจืดกับวิปปิ้งครีม ผมก็ใส่รวมกันไป วิปปิ้งครีมผมใช้ตัวนี้นะครับ ของแมกโนเลีย โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่เครื่องผสมกันครับก่อนอื่นนะครับ ผมก็ใส่ของแห้งลงไปก่อนเลย เปิดเครื่องนะครับ ด้วยความเร็วต่ำให้ส่วนผสมกระจายตัว ให้ส่วนผสมของแห้งกระจายตัวนะครับ พอส่วนผสมของแห้งกระจายตัวเนี่ย ผมก็จะตามด้วยของเหลวลงไปเลย จากนั้นนะครับก็จะนวดให้ส่วนผสมเนี่ยจับตัวกันเป็นก้อนไม่เหลือเศษแป้งหรือว่าผงแป้งนั่นเอง อ่ะอันนี้ลืมบอกไปนะครับ ถ้าใครจะเพิ่มยูดาเนะนะครับ สามารถใส่เพิ่มได้เลย ก็ ใครทำไม่เป็นหรือว่ายังไม่ทราบก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ของยูดาเนะเนาะ โอเคครับ ส่วนผสมเริ่มจับตัวกันเป็นก้อน ผมก็จะใส่ยีสต์ลงไป จากนั้นก็จะปรับ speed นะครับ เป็นระดับกลาง เพื่อพัฒนาโครงสร้างของโดนะครับ แต่ถ้าเกิดเครื่องใครนะครับ ไม่สามารถปรับได้ก็ไม่เป็นไรครับ นวดต่อไปเรื่อยๆ พอยีสต์กระจายตัวจนทั่ว ผมก็ใส่เกลือลงไป แล้วก็นวดต่อไปนะครับ จนเกลือกระจายตัวดี หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเช็คนะครับ เช็คแป้งโด ว่าแห้งไปไหม แฉะไปไหม อันนี้นะครับก็อาจจะดูแฉะไปนิดนึงนะครับ แต่พอนวดสักพักก็โอเคขึ้น อ พอโดเขาเริ่มรัดตัวหรือว่าเฟิร์มขึ้นนะครับ ผมก็ลองเช็คโครงสร้างดูก่อน อ่ะถ้าเริ่มยืดหยุ่นได้หรือว่าขึงออกได้แบบเนี้ย ผมก็จะใส่เนยลงไป นะก็จะใส่เนยลงไปขั้นตอนนี้ จากนั้นนะครับพอใส่เนยไปผมก็จะนวดต่อ นวดต่อจนได้ฟิล์มเลยนะครับ โอเค อ่ะสังเกตเห็นนะครับว่าตอนนี้โดเริ่มเนียนขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราลองเช็คฟิล์มดูนะครับ อืม ขึงฟิล์มได้ประมาณนี้ผมก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ตักใส่เข้าไว้ในภาชนะนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูต่อที่โต๊ะครับ อันนี้นะครับเป็นยูดาเนะที่ผมเตรียมไว้ ซึ่งตอนแรกก็ลืมนะครับ <laughs> ลืมหยิบออกมาให้เพื่อนๆดู อันนี้นะครับใส่ไว้ในภาชนะ พับแล้วก็รวบนะครับ รวบให้เขามีผิวตึง โอเค กดแผ่เข้าออกนิดนึงนะครับ พอได้แบบนี้ผมก็จะปิดฝาแล้วก็พักไว้ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาตัดแบ่งครับ <coughs> อันนี้นะครับครบเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเทแป้งโดลงบนโต๊ะ แล้วก็ตัดแบ่งโดกัน โดก็ดูค่อนข้างแบบดึงๆดีนะครับ โอเคเลย นะครับ โรยแป้งกันติด แล้วผมก็จะตัดนะครับ ตัดแบ่งแป้งโดออกนะครับ ออกเป็นก้อนละประมาณ หกสิบ กรัม หรือใครจะชอบเล็กหรือใหญ่กว่านี้นะครับ ก็ได้เลยนะครับ ตัดแล้วก็ตั้งพักไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเรานะครับก็จะ pre-shape นะครับ หรือว่าขึ้นรูปเตรียม นะ ผมก็จะขึ้นรูปเป็นทรงกลม นะครับ ค่อยๆคลึงนะครับ ไม่ต้องให้เขามีผิวตึงมากก็ได้นะครับ นะครับ คลึงให้เป็นก้อนกลม โอเค เรียงพักไว้ นะครับ เดี๋ยวผมทำจนหมดก่อน อันนี้ทำครบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะคลุมพลาสติก แล้วก็จะพักโดเอาไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นะคลุมหน้าแล้วก็พักไว้ก่อน เดี๋ยวพอครบเวลาแล้วเราจะมาขึ้นรูปจริงใส่ไส้กันครับ โอเค อันนี้ก็เป็นไส้นะครับ มันม่วงที่ผมปั้นเอาไว้ก้อนละ สามสิบ กรัมนะ ปั้นเตรียมเอาไว้แล้ว แล้วก็จะมีผงนะครับ ผงมันม่วงเอาไว้คลุกหน้านิดหนึ่ง นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาขึ้นรูปจริงกันครับ วิธีการขึ้นรูปจริงนะครับ ก็ไม่ยากเนาะ ใครจะใช้ไม้คลึงก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำวิธีเดียวกับผมก็ได้ นะครับ ตบไล่อากาศนะครับ ใช้สแคปเปอร์ช่วยนะครับ พลิกกลับด้าน เอาไส้ใส่ลงไป แล้วก็ห่อนะครับ เก็บปลายให้สนิท จริงๆเราสามารถคลุกทั้งลูกก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมอยากลองว่าถ้าคลุกแค่หน้าเนี่ยออกมาจะเป็นยังไง นะ โอเค เดี๋ยวผมขอตบไล่ผงออกนิดนึงนะครับ โอเค ตบไล่อากาศนะครับ พลิกกลับด้าน แผ่เขาออกนิดนึง จากนั้นก็ใส่ไส้ลงไปตรงกลาง แล้วก็ห่อนะครับ ห่อเก็บไปให้สนิท แตะแป้งนิดนึง คลุกหน้านะครับ ด้วยผงมันม่วง แล้วก็วางเรียงพักเอาไว้ โอเค ได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะคลุมพลาสติกแล้วก็พักเขาไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที เดี๋ยวผ่านไปสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ผมจะเริ่มวอร์มเตาอบที่ไฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศานะครับ โอเค อันนี้นะครับ ครบเวลาแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะใช้กรรไกรนะครับ ทำหน้าเขาให้เป็นแฉกก่อนเข้าอบ นะ ก็ตัดลงไปเลยครับ โอเค เราจะเอาขนมปังนะครับ เข้าอบเป็นเวลา เก้าถึงสิบสอง นาทีนะ ก็ต้องคอยสังเกตสีเอาด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอบเสร็จแล้วเรามาดูกัน นี้ครบเวลาแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าหน้าตาอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับ จริงๆถ้าผมคลุกทั้งลูกก็อาจจะสวยกว่านี้ก็ได้นะครับ โอเค ตักเรียงนะครับ พักไว้บนตะแกรงให้เย็นสนิทก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันครับ อันนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ผมพักแบบข้ามคืนไปเลยนะครับ เพราะว่ากว่าจะทำเสร็จก็เย็นแล้ว นะครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อเหนียวนะครับ นุ่ม แล้วก็มีความหนึบนะครับ เนื่องจากหัวเชื้อที่เราใช้เป็นยูดาเนะ อืม ตัวเนื้อขนมปังนะครับ นุ่มแล้วก็มีความหอมมากๆ แล้วก็ไส้กับขนมปังเนี่ยเข้ากัน เข้ากันมากนะครับ แต่ว่าไส้ตัวนี้จะหวานไปนิดนึง ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ลดน้ำตาลลงอีกหน่อยก็ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะทำอะไรยังไงนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป ส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ